มันนั่งพับนานไม่ได้
นานไม่ได้ ถ้านานแล้วมันจะเป็นอะไรเกิดขึ้น
เหยียดไม่ค่อยออก
โอเคเข้าใจต่อไปนั่งตรงนี้เนาะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ให้ผมเสร็จผมก่อน อืม เอาเอาหายเวียนหัวก่อนเนาะโอเคหายใจลึกๆ
จ้า
หายใจลึกๆครับ อืม นั่นสบายหัวหรือเจ็บหัว
นะ
ตอบหรือไม่รู้สึกอะไรเลย
รู้สึกเจ็บหน่อยๆ
เจ็บหน่อยๆอ่าอืม โทษครับ เอ๊บ เอ๊บดูจะหายเวียนหัว เอ๊บ อ่า อ่า โทษครับหายใจลึกๆมันจะหายเวียนหัว อีกทีหนึ่ง อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อ่า เป็นไงหายเวียนหัวยัง
ถ้าเราเลี้ยวเนี่ยมันเจ็บทั้งคอนี้ไม่เจ็บแล้ว
คอไม่เจ็บแล้ว เดิมมันเดิมมันซ้ายขวาแล้วก็จะเจ็บคอ
เจ็บตรงเนี้ย
อ่าพออย่าย้ำเดิมมันสายแล้วมันเจ็บเดี๋ยวนี้ไม่เจ็บแล้ว หายเจ็บคอของแถมเนาะ ถามว่าหายเวียนหัวยัง
ไม่เวียน
ไม่เวียนแล้วนะแปลว่าหายขาดแล้วนะ ต่อไปหัวเข่าเนาะโอเค
จ้ะ
อืม อืม อ้าวละสะบัดหัวเข่าเลย เอาสะบัดเลยอืม ไปดูสิหายปวดไหมเดินเหินวิ่งเลย เดินเลยเดินวิ่งไปเดินไปแล้วเดินกลับมา เอาให้หมดขยับแรงๆ เออ ยังไง
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บแล้วหายแล้ว ชัดเจนนะ โอ้ อืมปวดหลัง งอขาไม่ได้แล้วงอขาสิคอได้ยัง เอองอขางอสิเออ ได้ยัง เออ สบายละ
ตอนนั้นนั่งอย่างนี้ไม่ค่อยได้ถ้าลุกต้องเท้าอย่างนี้
เอาเอาเอาลุกดูสิทีนี้อ่ะ อึ๊บ
เท้า
เออ แต่ก่อนนั่งไม่ได้ตอนนี้ลุกได้แล้วนั่งได้ลุกได้แล้ว พอใจไหม
ก่อนลุกต้อง
พอใจไหม
จ้ะ
นะพอใจนะ ถามว่าหายกี่เปอร์เซ็นต์ รู้เรื่องไหมเปอร์เซ็นต์เนี่ย เอา
เอาสัก ห้าสิบ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่มีร้อยแล้วล่ะ
ฮะ
ก็บอกว่าหายแล้วมัน เวียนก็หายเวียนหัวแล้ว
อ่าตะเวนหัวนี่ห้า
เออคอแถมให้ต่างหาก
ยังอยู่ที่นี่ยังได้ร้อย
เข่าก็หาย
อ่า
ห้าสิบอ่ะ
เอาร้อยเงินเลยอ่ะ
มันไม่ใช่ต้องต้องคิดให้เป็นตรงนี้เนี่ยนะอืมอืม
เดี๋ยว
ต้องประมาณให้ถูกครับประมวลให้ได้ครับมนุษย์เราประมวลตรงนี้ไม่ได้ถือว่ามันไม่มีดุลพินิจ ใช่ไหมล่ะ
แปดแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
เอออย่างนี้เข้าเขาถ้าดูตามนี้ก็ควรจะเป็นเช่นนั้น
อ่า
ต้องหัดประมวลให้ได้หาค่าเฉลี่ยให้ได้
อ่า
ไม่งั้นคนเราจะไม่มีมันจะขาดดุลยพินิจ ขาดการพิจารณา โอเคนะ
จ้า
ต้องการแค่หายกับไม่หายกันไม่ได้ ต่อไปมันต้องมีคำว่ายืดหยุ่นต้องประมวลให้เป็นนะครับ
เนี่ย ฉันฟังในวิทยุ
เหรออืม โอเคนะ
จ้า
โอเคครับ เอาล่ะไปอันนี้เขียนไปไปเขียนเองเนี่ยเพิ่มเติมความรู้สึกจริงๆของตัวเองนะครับ นะ อ่า